อ้าวเรามาถึงแล้วจ้า บุฟเฟ่50ขนมจีนนะจ๊ะข้าวราดแกง พาป้าป้าแวะมากินอีกแล้วไม่ผิดหวังอันนี้
ลูกอะไรอ่ะ
ไม่ผิดหวังแล้วจ้า
ลูกอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ ลูกไหน
เป็นดอกดอกเห็นไหมดอกเหมือนดอกบัว
นี่ดอกสวยด้วย ดอกอะไรไม่รู้
ดอกดอกกันนั่นน่ะ
อันนี้ร้าน ไหนอะพี่เปียกนี่ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่50อ่ะ
นู่นไงร้านอยู่นู่น
ร้าน
นี่ไงขนมจีนแต่งจีนตาน้ำยายาย
อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้วนั่นไง นี่ เรามาร้าน ขนมจีน ตาน้ำยายายโอ้ เป็นร้านที่ใหญ่นะ เดี๋ยวเราแวะมากินกันก่อน ใช่ ก็ทานได้เลย
ทานได้เลยครับ จานใบเดิมเติมไม่อั้นนะครับ
แล้วก็ จ่ายตังค์ที่หลัง
จ่ายตังค์ที่หลัง
ถ้าไม่อิ่มไม่ต้องกลับ
50 บาทต่อหนึ่งท่าน
<laughs>
ไม่อิ่มไม่ให้กลับ
เล็กมีของหวานด้วย
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะดูก่อนมีของหวานด้วยโอ้โห
ครับเชิญเลยครับ
50 บาทเองเหรอ
50 บาทใช่ไหมคะ
50 บาท
อุ้ย
โอ้ย ดีมากดีมากเลย
ตั้งแต่ขนมหวานจนถึงหม้อสุดท้าย
เหรอคะอ่ะพี่เจ๊ถ่ายก่อน
ไข่ต้มและน้ำจะไม่รวมนะ
เจ๊ถ่ายเลย เจ๊ถ่ายเลย
อ่ะครับ
ห้องแอร์บริการฟรี
เดี๋ยวให้ตักก่อน
แอร์เย็นๆด้านใน
ด้านในก็นั่งได้นะ นอกก็นั่งได้นั่งนี้ก็นั่งได้นี่ จานหนึ่งใบ แล้วก็ อันนี้คือถ้วยขนม
ไม่นั่นที่หลังเอานี้ก่อนขนมจีนก่อน
ไม่เกี่ยว โอเค
เอาเท่าที่กินไหวนะจะกินเหลือนะโดนปรับนะ
ไม่อิ่มตักใหม่ได้ นี่ มีข้าวด้วยนะจะเอาข้าวก็ได้ ขนมจีนก็ได้ นี่บุฟเฟ่เราใส่ได้ทุกอย่าง
เล็กเราจะนั่งตรงนี้ป่ะ
ได้ได้
มี
นั่งไหนก็ได้มีใครอยากนั่ง
ต้ม มีข้าวผัดนะครับแล้วก็ผัดมาม่า
นั่งตรงไหนก็ได้
แล้วนี่เป็นผัดอะไรผัดขิง อันนี้น้ำยากะทิ ลูกชิ้นอันนี้เป็น แกงเขียวหวาน นี่น้ำยา ป่า อันนี้เป็น น้ำยาหวานเนาะ
ใจปลาดีกว่าชอบกิน
มีไตปลาด้วย
แต่สองอย่าง
นี่ครับ ตักได้ทุกหม้อในหม้อแรกถึงหม้อสุดท้ายเลย นี่ครับผม
จะนั่งเบียดกันทำไม
คุณเล็กเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหมรสชาติดี
อร่อยใช้ได้
ก่อน
นี่มานี่เล็กมานี่ค่ะ
ได้นะ คิดว่ากินกี่ชาม ฮะ
เล็กมาดิแล้วแต่
หลายชามอยู่
นี่ไปแยกเป็นไง
อร่อย
ถูกใจ นี่ดู
กินหลายชามนี่
นี่เป็นไงนี่ 50 บาท
อืม
ไม่กินแล้วเนี่ยเหรอน้ำยา
ไม่อิ่มห้ามออกจากร้าน
น้ำยานั่น
ไม่หมดห้ามออกจากร้าน ไตปลา แกงไตปลาก็มี เดี๋ยวเราไปเอานี้
นี่ ไม่ออก
นี่อยู่น้ำยาป่า
เป็นไง ไม่พูดไม่จาเลยนะเราอะ
แต่ว่าบอกนั่งนี้นะนั่งจอง
วันนี้ขับรถจากที่ไหนนะจังหวัดนนท์
อืม
มากินขนมจีนบุฟเฟ่50 บาทที่อยุธยา
อืม อืม ต้องซื้อต่างหากเอาน้ำอะไร อืม นั่น น้ำเปล่าว่าเนี่ย10 บาท น้ำมีในน้ำโค้กอ่ะเอาได้ เราจะจ่ายตังค์ที่หลัง
ลืมไปเขามีแกงไก่
รสชาติดีนะ
น้าตักเลย
น้ำอะไรบ้าง
นี่
จานที่อะไรแล้ว
จานที่สอง
อร่อยสิท่า
ก็ได้อยู่อร่อย
ละ
แนะนำเลยใครจะผ่านมาได้อยุธยามากินได้เลย
ขนมจีนอะไร
ถูก 50 บาท
ขนมจีนอะไร
ขนมจีนตาน้ำยายาย
นี
บุฟเฟ่ 50 บาท
่เป็นไง อืม
มีห้องแอร์บริการด้วย
อืมเหมือนมีห้องแอร์ด้วยนะเนี่ย
บริการฟรีนะ เอ๊ะ
อืม จานที่สองนะคะเดี๋ยวจะมีจานที่สามอีกนะ สองจาน
อิ่ม
ไม่เอาอีกเหรอ
อร่อยพอแล้วแค่นี้เขาจะขาดทุนอยู่แล้ว
พอละ เหรอ
มีที่ไหน อิ่ม50 บาทนะไม่รู้กำไรมาจากไหน
อืมใช่ใช่
จริงนะก็แนะนำมากินกันเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้ากินเยอะๆเขาก็ได้พอมีกำไรบ้างแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่น้อยมาน้อยเลยน้อยเนี่ยมันก็ต้นทุนก็สูงนะ
อืม อืม ใช่ ใช่
เนี่ยเรากินไป2 ชามนะแล้วก็มีขนมหวานให้กินอีก
อืม ไหนดูขนมหวานหน่อย โอ้โหน่ากินนะ
ข้างในก็เป็นห้องแอร์
เออ
เนี่ยห้องแอร์ข้างในไปนั่งดูนั่งฟรีได้
อืม นี่ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์ เข้าไปนั่งได้ ไม่เสียตังค์เพิ่มนั่งได้เลย
นี่ครับขนมจีนตาน้ำยายายเนาะเนี่ยก็คือป้าย อยู่ติดกับถนนเมนนะครับถนนใหญ่เนี่ยเส้นอยุธยาจะไป อะไรนะสุพรรณน่าจะใช่เส้นนี้แหละ นี่ครับ มาเห็นก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายร้านข้างใหญ่โต คนเขามากินเยอะนะที่อยู่เรื่อยแต่ตอนถ่ายทำเราไม่ค่อยได้ถ่ายตรงโต๊ะอื่นเพราะเราเกรงใจเขา พูดถึงเรานี่เรากินเสร็จแล้วนะแต่เราออกมาถ่ายบรรยากาศ ภายนอกให้ดูนะครับ โดยประมาณนี้ อยู่ติดถนนเมนเลยถนนหลัก แนะนำนะเพื่อนๆใครมาเที่ยวอยุธยาแนะนำให้มาเลยร้านขนมจีน ตาน้ำยายายเนี่ยครับ
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย อิ่มอิ่มตื้อเลย
อิ่มตื้อเลย
ขนมเขาก็อร่อย
ขนมก็อร่อยเนอะ
น้อยๆอ่ะเออ
อืม อ่ะเป็นไงตะเปียกอร่อยไหม
ก็โอเคอยู่นะแต่เรางงอยู่ว่าถามว่าเรากินเกิน50ไหม
อุ้ยนี่ไงเจ้าพ่อ
เกิน เพราะว่ากินไปคนละ
ไหนอ่ะ อีเนี่ยเขาเขียนแต่ไม่รู้อยู่ตรง
2 ชามเนาะ
อ่า
ก็พ่อนี่ไงที่แขก
แต่ตอนนี้ก็ ก็ยอมรับนะก็คือเขามีกำไรอยู่ได้
อ่า อืม
ก็โอเคครับใครมาก็แนะนำเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เขาอยู่ได้เขาเลิก3 โมง
อืม
นี่อันไหนเขาอะไร
ดีมาก
วัดหลวงพ่อแผ่นลายอยู่ไหน นี่ นะ
นี่เรามา
ไม่ใช่
ไหว้พระอีกค่ะ
โอเค
นี่ไงแขน
อ่ะ อ่ะ
ก็สำหรับคลิปที่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คง ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำจีน
เออ
ตาน้ำยายาย
เออใช่
ก็จบคลิปเพียงนี้เนาะแนะนำเลยครับร้านนี้ยอดเยี่ยมจริงๆใครผ่านไปผ่านมาก็
อืม อ่า
มาแวะชิมกันได้ครับผม
ขนมจีนตา น้ำยายาย
เออ ถ้าพูดแบบเร็วๆอ่ะไม่ทัน
เออเราจะพูดผิด
ก็
จีนตาถึงลาดไป
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม
เออ
กดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ